สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเงาะครับเงาะโรงเรียนนะครับที่ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้อายุได้ สาม ปีแล้วนะครับ เท่ากันกับทุเรียนที่ปลูกไว้แหละครับเพราะปลูกพร้อมกันนะครับ เงาะนี้ผมปลูกไว้ไม่เยอะนะครับ ปลูกไว้ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับ ตอนนั้น เพราะว่า ยังยังนึกไม่ออกว่ามันจะ ได้ผลผลิตไหมนะครับ ก็เลยยังไม่แน่ใจที่จะปลูกก็เลยยังปลูกนิดเดียวนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ต้นนะครับ อตอนนี้โตแล้วนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตมาแล้ว สอง ปีแล้วด้วยนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ อย่างตอนนี้เห็นไหมครับกำลังเริ่ม แทงยอดใหม่เห็นไหมครับนี่กำลัง แทงยอดใหม่สวยเลยนะครับมีอยู่หลายต้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ มาดูต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้ก็กำลังแทงยอดใหม่นะครับ อยู่ริมบ่อนะครับอยู่ริมบ่อปลูกไว้อยู่ที่ริมบ่อน้ำพอดีนะครับ ต้นนี้ก็ กำลังแทงยอดสวยงามเลยนะครับ อีกฝั่งตรงข้ามก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ กำลังเจริญเติบโตดีเลยนะครับ แล้วก็อีกหลายต้นนะครับเพื่อนๆนี่มองไปไกลๆนะครับ เห็นไหมครับ เป็นแถวไปนี่หลายต้นนะครับ ทีแรกไม่มั่นใจนะครับ ว่ามันจะได้ผลผลิตก็เลยปลูกไว้ไม่เยอะนะครับ แต่ตอนนี้นะครับปลูกไว้เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ปลูกไว้เยอะนะครับ ผมลงเพิ่มเป็น รวมกับต้นเดิมเนี่ยตกไปราวๆประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบต้น อันนี้นะครับเป็นต้นที่ปลูกใหม่นะครับนะ ปลูกเพิ่มใหม่นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบต้นนะครับ รวมกับต้นเดิมยี่สิบต้นนะครับ ก็เป็นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับ อันนี้ปลูกเพิ่มใหม่เพิ่งจะปลูกนะครับเพิ่งจะปลูก ปลูกได้ประมาณสักเดือนกว่าๆนี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะแตกยอดออกมารอบแรกนะครับเพิ่งจะแตกยอดออกมารอบแรก ผมปลูกไว้สลับกันกับต้นทุเรียนนะครับนี่เห็นไหมครับต้นทุเรียน เห็นไหมนะครับ ผมปลูกสลับกับต้นทุเรียนไว้นะครับนี่ นี่ครับ เนี่ยครับนะเพิ่งจะปลูกไว้นะครับนี่สลับกันกับต้นทุเรียน นะครับ นี่ครับ ก็ หวังว่าจะเป็นอีก หนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ จะเจริญเติบโตในสวน ของผมนะครับหวังว่าในอนาคตคงจะได้ผลผลิต นะครับเพราะว่า ต้นรุ่นพี่ที่ปลูกมาตั้งแต่สามปีที่แล้วนี่ให้ผลผลิตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้นปลูกใหม่ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยว ได้ผลยังไงนะครับเดี๋ยวต้นรุ่นพี่ที่ออกลูก ออกผลมา จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับหรือเพื่อนๆคนไหน อยากจะแนะนำวิธีการดูแลนะครับก็แนะนำได้นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับยินดีที่จะรับฟังนะครับ โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ